แต่ละคนทำได้ดีมาก ลงไปถ่ายคลิปไง
เออ
อะไร ใครก็ได้ไปห้องซ่อมหน่อย จากห้องซ่อมไป ใครรู้จักห้องซ่อมไททันไหม ไม่มีอะไร
อยู่ที่ไหนตรงไหนแล้วเนี่ย
รู้จักห้องซ่อมไททัน ใครรู้จักห้องซ่อมไททัน ไม่ โอ้ งั้นทุกคนเป็นตัวเล็ก คนที่รู้จักห้องซ่อมไททันเป็นตัวเล็กแล้วไปไหน เขามาทางเนื้อเรื่องไม่ได้สู้กัน หมายถึงฝั่งคาเมล่า ทำเนื้อเรื่องตรงล็อบบี้คงไม่ได้ ตามมานี่ ตามมานี่ เป็นตัวใหญ่อะไรก็ได้ โอเค เนื้อเรื่องคือเอ็งกำลังทำลาย เนื้อเรื่องคือเอ็งกำลังทำลายเมือง เวอร์ชั่นเก่ามาไง เอาฝั่งโถส้วมสิ โอเค ด้อมโถขี้ เอาเข้าใจไหมด้อมโถ เออ นั่นแหละด้อมโถขี้มา
เจอกันนะ หมายถึงผู้การผู้ช่วยหนังสือเนี่ย
เอาด่านที่อยู่ข้างหน้าเรา
เฮ้ย เอา ว่างเลย
เออช่างมัน เอ้า มันไปลึกตรงไหนวะเนี่ย โหละดาน
แต่ง
ด้อมโถขี้ แต่ลองหาดูด่านมันจะเชื่อมต่อกัน โอเค โอเค
เฮ้ย วัว โอ้กลับมา เตอร์นะ
โอเค
ใช่ ไหนไหนอยู่บ้าน
อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
พอเราเริ่มคลิปจะ
บินจะเป็นนกเหมือน
เห็นเราบินมา
ได้ ดีกว่า เออนี่ หาถึงนะ โอ้โหห่างเลย
ฮะ ใคร